รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จน
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Star Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง กับการเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 พรุ่งนี้แล้วครับก็จะถึงการแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกของพวกเขา 8 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 และในวันอาทิตย์ผู้แข่งขันที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดก็จะไม่ได้ไปต่อเป็นคนแรก เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้เป็นคนที่คุณรักคนที่คุณเชียร์อยู่แล้วก็ส่งคะแนนโหวตของคุณมาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออก และตอนนี้ก็มาถึงการซ้อมร้องกับวงดนตรีเพื่อเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดสำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้
เหตุผลและเป็นเหมือนไฟ เผาให้ทุกอย่างละลายไม่เคย ละเว้นหัวใจของใคร มันมาไม่ออกค่ะ มันไม่มีแรงค่ะ เหมือนมันล้าค่ะ จากที่ตาล้าอย่างเดียวก็กลายเป็นร่างกายล้าทั้งตัวเลยค่ะ
วันนี้ตอนนี้นี่หนูเมื่อกี้หนูเอาแค่แบบเบาๆอยู่ปะ ยังแบบว่าหมายถึงว่ายังไม่ได้ใส่อะไรออกมาหรือเปล่าคะ
ยังไงอะคะ
เขาเรียกอะไรอ่ะพี่แหม่มที่พี่แหม่มบอกว่าดูเหมือนไม่มีแรง
อ๋อค่ะหนูปวดหัวแล้วก็เมื่อยนิดหนึ่งนิดหน่อย
เป็นหวัดเปล่าเนี่ยเป็นไข้หวัดปะ ไม่ได้เป็น
ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่ได้เป็นนะยังตัวยังไม่ร้อนยังอะไรอย่างนี้
น่าจะยังไม่ร้อนค่ะแต่ว่าปวดหัวเหมือนตอนนี้หนูกักตัวเองอะค่ะเพราะว่า หนูไปเข้าใจว่ามันต้องร้องออกมาให้มันเพราะอะค่ะ หนูก็เลยพยายามไม่กระแทกไม่ attack อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าครูแหม่มก็บอกว่าให้ attack หนูก็เลยเพิ่งจะมาเริ่ม attack อะค่ะก็เหมือนอยากได้แบบก็เหมือน คุณครูเขาอยากได้แบบเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไปตีความคำว่าเพราะว่า soft ๆฟังเพราะฟังสบายหูก็เลยร้องแบบเรื่อยๆเปื่อยๆอะค่ะ แต่ก็พอมารู้วันนี้ว่าครูแหม่มบอกให้ attack หนูก็โอเค attack ได้ครูแหม่มบอกว่า ซิลวี่ลองคิดดูถ้าสมมุติเราไม่สบายแล้วเราตอนนี้เราต้องร้องเพลงแล้วก็ห้ามให้เขารู้ว่าเราไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอบที่3หนูเลยใส่ แบบพยายามเอาแรงที่มีอยู่แล้วก็ฮึด แล้วก็บอกว่าดีดีเยอะเลยดีกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
AF แม่งครูแม่งเอาตัวเองเด็กอันนี้ครูเราแม่งแบบ ช่วยเด็กอย่างขาดใจอ่ะ
ฉันจะมีแค่ เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตา ตลอดไป จากนี้ สัญญา ฉันจะดู
ดีนะ
เราเขาว่าให้คิดเหมือนเวลาถ้าเราไม่สบายเราต้องขึ้นคอนเสิร์ต
จ้าก็ต้องสู้ใช่แต่ดีอันเนี้ย แต่พี่มั่นใจว่าเดี๋ยวของจริงต้องดีกว่านี้อีกสิพอเจอคนดูมีอะไรต่างๆอะไรแล้วได้ซ้อมเลย
มีเสียง
แล้วจะดีขึ้น
ใช่ใช่
อันนี้มีเสียงแตกด้วยค่ะแบบ
เข้าใจเมื่อกี้
แตกออกมา
แต่มันเป็นอารมณ์ได้ไงมันเหมือนคนเราเวลาแบบแผดเสียงหรือมีอะไรต่างๆมันก็มีอาจจะมีเสียได้แต่ว่าเนี่ยแหละประมาณอย่างนี้หรือต้องเข้าใจว่าทำไมเมื่อกี้พี่ถึงรู้สึกว่าอะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันเกิด มันเกิดอะไร นะสู้โซ่โซ่แล้วก็ดีเลยแหละโอเค
ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องผ่านมาพบมาเจอ วันและคืนยังคงคิดถึงยังเธอใจนอกใจมันยังคงฝันละเมอและเพ้อจ้องมองใจแค่วันและคืนที่พ้นไปหัวใจจะไม่ได้รับฟังกัน
วันนี้ดูไม่เกรงครับสบายๆครับมันคงชินไปแล้วครับมันคงมีเครื่องดนตรีเข้ามาช่วย ในการบิวด้วยครับมันก็เลย สบายๆชิวๆ
ดีดีดีพี่ฟังแล้วพี่เซอร์ไพรส์มากถือว่าดีกว่าที่พี่คิดไว้หลายเท่ามาก จริงเจ๋งเจ๋งเหมาะแล้วล่ะเราเหมาะกันแนวนี้แหละ
ก็ซ้อมทุกวันครับยังไม่ดีครับยังไม่ดีที่สุดต้องให้ดีกว่านี้ครับ
ดี ท่าเยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะนะไหวใช่ไหม ดีแล้วล่ะ
กลับไปซ้อม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ให้ดอกกุหลาบสีแดง มันแปลว่ารักหมดใจ ให้ดอกลิลลี่ขาวไปแทนใจที่บริสุทธิ์ ยื่นดอกทิวลิปให้ใคร คือยอมให้เขาได้ทุกสิ่ง
อ๋อวันนี้ก็ร้องไปตามที่ ซ้อมๆไว้อะค่ะแต่คือก็ยังไม่ได้คิดแบบลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมมาก็กะว่าเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็เริ่มคิดแล้วอะค่ะก็คือแบบบางอันอาจจะมีโน้ตสูงโน้ตต่ำมีแบบเปลี่ยนการคำพูดประโยคแบบไม่หมายถึงแบบ การเรียงอะค่ะ อย่างแบบหัวใจก็จะเป็นหัวใจอย่างเงี้ยหรือมันก็จะเป็นหัวใจอะไรมันอย่างเงี้ยค่ะมันก็แตกต่างไป
อย่าร้องเข้ากันทั้งเพลงนะตรงไหนที่โชว์ได้ก็ต้องโชว์นิดนึง
ใช่
แสดงสดมันต้องเนี้ยมันต้องทำให้คนดูว้าวว้าวว้าวเฮ้ยมีอะไรใหม่ๆมาให้เราฟังมันจะไม่งั้นก็ไปฟังอัลบั้มที่บ้านก็ได้ใช่ไหม
ต้อง inner แรงๆแล้วก็เหมือนกับว่า ต้องเล่นกับคนดูอะค่ะคือเหมือนกับว่าแทนที่เราจะร้องกับตัวเองแบบร้องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราต้องแบบร้องให้คนดูเห็นว่าเรากำลังสื่อสารกับเขานะอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ไม่มีสิ่งของที่จะให้นะมีแต่คำพูดคำนี้เพลงเพลงนี้คำว่ารักเนี่ยที่เราต้องการจะสื่อออกไปคือสำหรับเราเนี่ยไอ้คำว่ารักเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าสิ่งของอะไรมากมายอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับเพลงเพลงนี้ที่อยากจะมอบให้คือมันไม่มีสิ่งของอะไรให้หรอกแต่แบบอยากมอบเพลงเพลงนี้ให้ค่ะ
ได้ยินแล้วให้เธอช่วยรู้ตัว ว่าฉันมีเธอทั้งหัวใจ รักที่บริสุทธิ์ทุกทุกความในใจเธอช่วยรับมันไปได้ไหม ฉันมอบมันให้เธอ
อันนี้อยากต้องชมอย่างหนึ่งคือคุณภาพการร้องอะดีขึ้นหมายถึงว่าแต่ละเที่ยวก็ไม่มีอะไรที่แบบเฮ้ยเสียงหายหรือเสียงอะไรอย่างเงี้ย ดูว่าแบบว่าเหมือนกับเสียง แข็งแรงขึ้นร้องแข็งแรงขึ้นดีแล้วแหละดีแล้วแหละเพราะว่าเจอวงขนาดนี้จะมาหายแผ่วๆไม่ได้เพราะว่าเวลา ลากเสียงเนี่ยมันเพราะนะ เวลาลากเสียงได้ยาวๆเพราะว่าร้องแบบเป็นลมๆนิดๆแต่ว่ามียังได้ยินเนื้อเสียงด้วยเนี่ยเพราะดีดังนั้นต้องมันเป็นเหมือนกับเสน่ห์ของเราดังนั้นเราต้องคงตรงนี้เอาไว้ให้ได้
อยู่คนเดียวตอนเย็นก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครมาเคียงข้าง
แต่เราว่าเพลงเนี้ยเหมาะกับแอมดีเหมือนกันมันทำให้เปลี่ยนที่จะแบบจากที่มันร้องนิ่งๆเนี่ยมาเป็นอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจดีและด้วยเสียงร้องเราที่เรามีคุณภาพอยู่แล้วเนอะก็น่าจะโอเค
มันจะมีไอ้ช่วงท่อน pre-hook ครับ มันดูเหนื่อยๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับมันร้องแบบรัวๆมาใช่ไหมครับแล้วก็มันถึงมันก็เป็นแบบไอ้คุณไม่รู้เขาจะทำทำไมหาสักคนเข้าใจมันจะเหมือนกับ ลากเสียงหน่อยครับพี่จิ๊บก็เลยบอกว่าให้ดูแบบเล่นๆหน่อยเล่นคนดูมากขึ้นกว่านี้
ทุกคน แสนดี อยู่ที่ใจ ก็ยังเสียง No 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 พอเวลาฉันรักจริงมันมาไม่ได้คำตอบเธอมาทิ้งไป
ไอ้พวกทุกคนเข้าใจเลยเนี่ยร้องให้มันเหมือนไอ้จ้าดาดาวอ่ะคือหมายถึงความเล่นของมันความสีสันของมันให้มันเหมือนที่เราร้องจ้าดาดาวโออะไรอย่างนั้นน่ะ
ครับผม
คืออยู่ในโน้ตของเพลงแต่ว่าใส่ลีลาลูกเล่นเข้าไปเพิ่มมันจะได้ไม่เบื่อเพราะมันเป็นโน้ตมันต้องร้องเอื้อนๆไงคือถ้าร้องเรียบเนี่ยมันเบื่อ
ครับ
นะครับดังนั้น เนี่ยไปฝึกกับพี่แหม่ม <laughs> ไปหาทางใส่ลูกเล่นไปแบบไปยุ้ยๆมันหรือไปแบบว่ามีแบบ ใส่สีสันอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเข้าใจไหมท่อนไหนพี่แหม่มรู้ใช่ไหมครับท่อนไหนมันเป็นท่อนที่ drop ตลอด
ช้าๆ
ใช่นะนอกนั้นอ่ะดีนอกนั้นโอเคนะครับโอเค เรียบร้อยจ้ะ
เพื่อดาวดวงนั้น